การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดโครงการ STGs เที่ยว 4D ดีต่อโลก ดีต่อเรา ดึงเจมส์ จิรายุ พรีเซนเตอร์ชวนเที่ยวไทยแบบ 4D สิ่งแวดล้อมดี วัฒนธรรมดี เศรษฐกิจดี ชีวิตดี ยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสู่เป้าหมายการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน กระตุ้นให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวตื่นตัวในการเข้าร่วมโครงการ Star โดยกำหนดเป้าหมายให้ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเข้าร่วมโครงการกว่า 80% ภายในปี 2568 ชวนลุ้นรางวัลมากมายพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 11-19 พฤศจิกายนนี้ผ่าน Facebook Amazing Thailand และป้ายโฆษณา LED กว่า 2,000 จอทั่วประเทศ
น้องเจมส์จิเนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิด เป็นผู้ที่มีแฟนคลับมาก แล้วที่สำคัญก็คือน้องเจมส์จิเป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อม ใส่ใจชุมชน แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบ เขาเรียกว่าเป็น trendsetter ที่ดีกับการเดินทางกับการใช้ชีวิตอย่างไรในการท่องเที่ยว และมีประโยชน์ต่อชุมชน เพราะฉะนั้นแล้วล่ะค่ะ 4D สำหรับน้องเจมส์จิก็เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็น Ambassador 4D เที่ยวดีต่อโลกและก็ดีต่อเราค่ะ
จะพยายามผลักดันให้อย่างมากที่สุดนะครับที่ทำให้ ผู้บริโภคหรือว่านักท่องเที่ยวอย่างเรานะครับเข้าใจในการที่จะทำให้การท่องเที่ยวของเมืองไทยเราเนี่ยยั่งยืนขึ้นครับยังไงก็อยากให้ทุกคนได้มาอ่านรายละเอียดเพราะว่ารายละเอียดแคมเปญนี้ดีจริงๆนะครับดีมากๆเลย